วันที่ 3 ธันวาคม พ.ศ. 2564 เวลา 09.00 น.นายบุญส่ง มัจฉริยะธีระ ผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดขอนแก่น เป็นประธานพิธีเปิด กิจกรรมวันทำความสะอาดครั้งใหญ่ Big Cleaning Day ครั้งที่ 2 ประจำปี 2564 โดยมีนายเฉลิมเกียรติ วรรณพฤกษ์ รองผู้จัดการอำนวยการ เป็นผู้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ พร้อมด้วยผู้บริหาร พนักงาน ผู้ช่วยพนักงาน PEA ณ สำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดขอนแก่น การจัดกิจกรรมวันทำความสะอาดครั้งใหญ่ Big Cleaning Day ครั้งที่ 2 ประจำปี 2564 เพื่อรณรงค์ปลูกจิตสำนึกในการดูแลด้านความสะอาดภายในสำนักงาน โดยยึดหลักกิจกรรม 5 ส ดังนี้ สะสาง สะดวก สะอาด สุขลักษณะ และสร้างนิสัย การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดขอนแก่น ได้ทำความสะอาดและฆ่าเชื้อบริเวณจุดสัมผัสสาธารณะต่างๆ ภายในและภายนอกอาคารสำนักงาน ตลอดจนล้างทำความสะอาดพื้นที่ให้บริการต่างๆ เช่น ลานคอนกรีตสำหรับจอดรถ ลานอเนกประสงค์ต่างๆ ภายนอกสำนักงาน เพื่อสร้างสภาพแวดล้อมที่ดี และความสะอาดน่าอยู่ ให้พนักงานมีสุขอนามัยที่ดี จิตใจแจ่มใสพร้อมบริการ ตามนโยบายท่านผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค โครงการ Happy Workplace
PEA สว่างทั่วทิศ สร้างคุณภาพชีวิตทั่วไทย